ค่ะ อันนี้ขึ้นมาบนจุดชมวิวของวัด ประเสริฐไปวัดแก้วประเสริฐค่ะ อันนี้ ที่วัดกำลังสร้างหลวงพ่อองค์ขาวนะคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาบนยอดเขานะคะ ทางก็ชันนิดนึงนะคะ องค์ขาวสวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ นี่ก็คือ มีเนน ไม่ใช่เนน นักน่าจะเป็น เอ่อเด็ก ที่อยู่ที่วัดนี่แหละค่ะ หลวงพ่อองค์ขาว น่าจะองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย น่าจะได้เมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็ทำบุญไปแล้วค่ะ ถ้าใครถ้าใครมาก็อย่าลืมทำบุญนะคะ มีตู้อยู่ข้างหน้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะคะ อันนี้เป็นภายใน ฐานหลวงพ่อองค์ขาวค่ะ ข้างในน่าจะเป็น ที่กราบไหว้ สักการะ และทำกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาค่ะ ข้างบนเป็นบันไดขึ้นไป น่าจะขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ ถ้าเสร็จแล้ว ต้องสวยแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าจากข้างหน้าหลวงพ่อองค์ขาวก็จะเป็นจุดชมวิว นู่นทะเล นายอันนี้น่าจะเป็นป่าชายเลน ตรงนี้ค่ะ ป่าชายเลน โอ้โหฝนจะตกแล้ว องค์ขาวสวยมากค่ะ หลวงพ่อองค์ขาว มีธรรมะสอน เปิดธรรมะสอนด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ของบน บนยอดเขาที่หลวงที่ประทับขององค์พ่อองค์ขาว โหน้ำทะเลสวยใสสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ ทะเลตรงจุดนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะลึกนะคะ แต่ตรงนี้เล่นไม่ได้เพราะมันเป็นป่าชายเลน แต่บริเวณตรงนู้น ตรงนู้นเป็นเรือ ตรงนั้นค่ะเป็นเรือนักท่องเที่ยวน่าจะ ดูปะการัง น่าจะมีแนวปะการังอยู่ตรงนั้น ทะเลล้อมรอบเลยค่ะเห็นไหมคะ ก็ถ้า หลวงพ่อองค์ขาวสร้างเสร็จ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมานะคะ มาถ่ายรูป มาสักการะหลวงพ่อองค์ขาวนะคะ เดี๋ยว ให้เสร็จก่อนเราต้องมาแน่นอนค่ะนะคะ ก็อยากให้ติดตามอะค่ะ อันนี้เป็นเป็นคลิปที่อยู่ในยังอยู่ใน หาดบางเบิดนะคะ ระหว่างเส้นชุมพรกับประจวบ ถ้าใครสนใจก็มานะคะ แต่ สวยจริงๆ สวยมากๆ ถ้ามาเราต้องถ่ายรูปเยอะๆนะคะ สวยจริงๆ แสงได้นะคะ ตรงนี้ ดูนะตรงนี้มาก ตรงนี้เป็นวัดค่ะ โอ้วันนี้ ปกติไม่เคยเห็นวัดที่แบบเปิดธรรมะ น่าจะเขาจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเลยเนาะ ที่นี่เปิดตั้งแต่น่าจะเปิดสี่โมงหรือเปิดทั้งวันก็ไม่รู้ ฟังรู้สึก สบายใจไม่รู้รู้สึกใจสงบ ก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็น ระบบนิเวศนะคะ ตรงเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปที่อื่นกัน เดี๋ยวขอกราบไหว้สักการะหลวงพ่อก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ได้มากราบไหว้สักการะ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะเผอิญ นับถือเจ้าแม่กวนอิม นะคะ ข้างบนนู้นเป็นสีคล้ายๆดอกบัว เขาบอกว่า คนที่เห็นจะมีบุญ ข้างบนนั้นเป็นหลวงพ่อองค์ขาว ก็มาก็สักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ อันนี้เป็นคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีภาษาไทย ภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ตรงนี้